คณิตศาสตร์ O-NET ม.6 ปี 2565 นะครับ อันนี้เป็นข้อที่ 16 นะฮะ ข้อนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลเนาะเป็นแบบแผนภาพวงกลม 3 มิติ ซึ่งโจทย์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีรูปแล้วก็คำถามนี่จะอยู่ข้างล่างนะ ไม่ยากเลยน้องๆข้อนี้ง่ายมากง่ายจนแบบนึกว่าเป็นโจทย์ม.ต้นนะครับ มาดูโจทย์เลย เขาบอกว่าข้อมูลสัดส่วนยอดขายโทรศัพท์ในเมืองหนึ่งของยี่ห้อ A B C D แล้วก็อื่นๆนะครับ มีทั้งหมด 5 ยี่ห้อเนาะก็คือ 4 ยี่ห้อหลักกับอันอื่นรวมกัน ปี 2564 เป็นแผนภูมิแบบนี้นะครับ ก็แผนภาพวงกลมเนี่ยเขาจะนำเสนอข้อมูลโดยเน้นที่การแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อสังเกตคือทุกๆชิ้นส่วนเนี่ยถ้ารวมกันแล้วจะต้องได้ 100% ใช่ไหมครับ ทีนี้โจทย์เขาถามว่าถ้าในปี 64 เนี่ยนะครับ ปริมาณยอดขายโทรศัพท์ในเมืองนี้เป็น 200,000 เครื่อง หมายความว่าไง หมายความว่า A B C D แล้วก็อื่นๆเนี่ยรวมกันเนี่ยเป็น 200,000 เครื่องนะครับคำถามคือยอดขายโทรศัพท์นะครับของยี่ห้อที่ขายได้มากที่สุดนะฮะมากกว่ายี่ห้อที่ขายได้มากเป็นอันดับ 3 กี่เครื่อง มากกว่าทำยังไงครับ มากกว่าแปลว่าให้เอามาลบกันนะครับ ให้เอามาลบกัน คือทั้งหมดเนี่ย 200,000 เครื่องนะครับ แล้วก็หาว่ามากที่สุดคือเท่าไหร่ แล้วก็อันดับ 3 คือเท่าไหร่ แล้วก็เอามาลบกัน พอเข้าใจเนาะทีนี้เราสังเกตนะ การหาว่าต่างกันกี่เครื่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องหาทุกชิ้นนะไม่จำเป็นต้องหาทุกชิ้น ให้เราหาออกมาเป็นรูปของเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ น้องๆไปดูซิ อันดับ 1 คือใครนะที่ขายได้เยอะที่สุดเลย อันดับ 1 คือ A ถูกไหมอันนี้คือ 1 ใช่ไหมฮะ อันดับ 2 ก็คือ 22% ก็คือ C ถูกไหมและอันดับ 3 ก็คือ D ถูกไหมครับ ดังนั้นตัวที่เราสนใจนะครับก็คือ A กับ D ใช่ไหม A กับ D นะ ดูความแตกต่างนะครับ ผลต่างนะฮะ ยอดขายที่ต่างกันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 24% ของ A นะครับ นี่คืออันดับ 1 นะ 24% แล้วก็ลบกับอันดับ 3 อันดับ 3 ก็คือ 20% เพราะฉะนั้นส่วนต่างมันคือ 4% นะน้องๆหาแค่นี้นะครับ คิดเป็นจำนวนเครื่องนะครับ คิดเป็นจำนวนเครื่องเนี่ยเราจะทำยังไงต่อ พอเรารู้ว่าส่วนต่างมันแค่ 4% นะครับ ก็คือให้เอา 4% เนี่ยไปคูณกับยอดขายทั้งหมด ถูกไหมเอาไปคูณกับยอดขายทั้งหมด ซึ่ง ยอดขายทั้งหมดโจทย์เขาบอกมาว่าปีนั้นขายได้ 200,000 เครื่อง ดังนั้นเราก็เอา 4% เนี่ยไปคูณกับ 200,000 แค่นี้เอง นะฮะ 4% ถ้าแปลงเป็นตัวเลขก็คือ4ส่วนร้อยแล้วก็คูณกับ 200,000 เนาะ เราก็ตัด0 2ตัวนะครับก็เหลือ4คูณกับ 2,000 เพราะฉะนั้นส่วนต่างตรงนี้คิดเป็นจำนวนเครื่องก็คือ 8,000 เครื่องนะฮะแค่นี้เองเราไม่ต้องไปหาทุกชิ้นนะน้องๆบางคนเห็นแล้วแบบอุ้ยรู้สึกมันงานหนักมันหาทุกชิ้นแต่จริงๆแล้วเราสามารถหาส่วนต่างเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนเห็นไหมหาส่วนต่างเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเอาเฉพาะส่วนที่ต่างกันเนี้ยไปคิดเป็นจำนวนเครื่องแค่นั้นนะครับคำตอบก็คือ 8,000 เครื่องตรงกับช้อยที่ 3 ง่ายๆอย่างนี้เลยนี่คือ onet ม.6 นะ onet ม.6 ไม่ใช่ onet ม.3 ไม่ใช่ onet ป.6 นะครับ นะฮะเข้าใจนะก็เจอโจทย์ยาวๆรูปภาพเยอะๆใจเย็นๆกวาดสายตาดูก่อนว่าข้อนี้ง่ายยาก แล้วค่อยลงมือทำถ้ามันซับซ้อนกว่านี้ก็ข้ามไปก่อน นะฮะอย่างข้อ17เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้อ17เราจะรู้โอ้โหโจทย์มันดูวุ่นวายมากเลยนะครับต้องอ่านต้องตีความข้อนั้นนะช้ากินเวลานะข้อนี้ง่ายข้อนี้เร็วข้อนี้เหมาะกับการเก็บคะแนนสะสม นะครับเจอให้ทำเลย เจออย่าข้ามข้อนี้ เรียบร้อยนะอ่ะข้อนี้ใครมีคำถามสงสัยยังไงคอมเมนต์ถามมาข้างใต้นะครับนี่เป็นส่วนต้นๆของเรื่องสถิติเลยนะครับเรื่องการนำเสนอข้อมูล สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดอะไรดีอะ <laughs> กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้จบแล้วสวัสดีครับ